สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของหุ้นไทยนะครับ เพราะว่าจะไปพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์วันจันทร์นู่นนะครับเสาร์อาทิตย์ หยุดนะวันนี้วันศุกร์นะครับก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยให้ท่านชมวันละสี่คลิปสี่รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะก็พบกันวันจันทร์นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะสำหรับหุ้นไทยนะครับวันละสี่คลิปนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามครับครับ ใครกดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นไทยมีอะไรบ้างเราก็มาดูกันสิ หุ้นไทยบ่ายห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่ห้ากับหกนะเด่นบนสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ มีห้าอะไรบ้างห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งห้าห้าสองสองห้านะครับส่วนหกก็ หกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหก หกสองสองหกนะครับ ตัวรองคือเจ็ดนะครับ ใครชอบเจ็ดก็จัดไปนะครับ ส่วนเด่นเน้นที่ห้ากับหกนะครับ รูดหรือ วิ่งก็ได้นะครับพิจารณาดูนะประมาณนี้นะครับชวนชอบค่อย จัดนะครับไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับเอาเขียนผิดนะเนี่ยหุ้นหุ้นเขียนผิด เด่นห้าหกเจ็ดนะครับอันนี้เด่นบนนะครับสี่ห้าหกเจ็ดนะ เอาทางไหนทางนี้เอาทางท้ายนะทางนี้นะ ทางท้ายนะครับ ตัวรองคือเจ็ดนะครับ เด่นสุดห้ากับหกนะ ใครจะเอารูดหรือวิ่งก็ได้นะครับรูดกับวิ่งมันคนละอย่างนะประมาณนี้นะครับพิจารณาดู เอาทางท้ายนะครับเอาทางท้ายนะทางนี้ครับส่วนทางนี้เป็นตัว รองนะครับทางนี้ตัวรองนะ ทางนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ คนไทยบ่ายนะครับตามนี้จดเอาทุกตัวนะครับ ชวนชอบค่อยว่ากันไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับพบกันใหม่อีกทีก็หุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับหุ้นไทยบ่ายก็มีเท่านี้ก็แล้วกันขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ